ดาวเคราะห์เกือบพุ่งชนโลก โชคดีที่แค่เฉียด ราวต้นเดือนนี้กล้องโทรทรรศน์ของจีนจับภาพดาวเคราะห์น้อยที่มุ่งหน้ามายังโลกได้ ดาวเคราะห์น้อย 2009ES เป็นหนึ่งในดวงดาว 1,640 ดวงที่มีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์แคระซึ่งอาจจะพุ่งเข้าชนกับโลก โชคยังดีนะเนี่ย ที่ดาวเคราะห์น้อยดวงเนี้ยแค่เฉียดไปเท่านั้น โดยมันได้โคจรผ่านไปในช่วง 18.8 เท่าของระยะทางระหว่างโลกและดวงจันทร์ แม้จะพลาดไป แต่หากว่าดาวเคราะห์น้อยขนาด 10,000 เมตรชนกับโลกแล้วก็ ผลกระทบจะเทียบเท่ากับระเบิดอะตอม 3,000 ล้านลูก นี่มันแรงเท่ากับสิ่งที่กวาดล้างไดโนเสาร์ไปจากโลกจนเกลี้ยงเลยทีเดียว คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าก้อยบอกว่าอีก 4 เดือนเจ้าดาวเคราะห์ดวงเนี้ยจะกลับมาอีกครั้ง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ